สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับในการนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอ มหาเศรษฐีรวยล้านล้าน เนื้อทองแดงนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ว่านี่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการ ทำมาหากิน นะครับ ทำมาค้าขายคล่องตัว นะครับ ก็จะเป็นรูปพญาไก่อยู่ด้านหลัง ก็คือความพิเศษของรุ่นมหาเศรษฐีรวยล้านล้าน นะครับ องค์นี้ก็ มีหมายเลข 118 นะครับ ก็ถือว่าเป็น รุ่นที่มีความสวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ความพิเศษของเหรียญนี้ ที่นำมาให้ท่านได้รับชม ในคลิปนี้ก็คือจะมีรอยจานนะครับ เป็นรอยจานขององค์หลวงปู่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษ นะครับ มีลายมือองค์หลวงปู่ บน วัตถุมงคล นะครับ วันนี้มีโอกาสนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆ สมาชิกนะครับ ที่ติดตาม รับชมช่องของเราเป็นประจำ นะครับ ได้รับชมกัน ในเหรียญแท้ๆ วัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทในรุ่น มหาเศรษฐี รวยล้านล้านนะครับ ก็มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ขอบตัด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกจุดที่เป็นรายละเอียดของวัตถุมงคลนะครับ ที่ช่องของเรานำเสนอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดต่างๆนะครับ ที่เราพยายาม ให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อในอนาคตข้างหน้านะครับ จะเป็นประโยชน์กับ คุณผู้ชมในการ เช่าหาบูชาในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทใน รุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 นะครับ ก็มีโอกาสนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ในรุ่นมหาเศรษฐีรวยล้านล้านนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นพญาไก่นะครับที่อยู่ด้านหลัง ก็เป็นสัญลักษณ์ของการหากินนะครับ ขยันหากินมีโชคลาภนะครับ มีดวง มีความโชคดีในการหาทรัพย์นะครับของพญาไก่นะครับที่อยู่ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นขอบตัดของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดง ก็จะเป็นมหาเศรษฐีรวยล้านล้านนะครับ ที่นำมาให้คุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามช่องของเราเป็นประจำนะครับ ก็จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แล้วก็จะได้รับชมพระแท้ๆนะครับ วัตถุมงคลแท้ๆจากช่องของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่นำวัตถุมงคลมาให้ทุกท่านได้รับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นำวัตถุมงคลรุ่นต่างๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้วัตถุมงคลเหรียญนี้พร้อมรอยจานนะครับขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนี้นะครับ 0859249955 และก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ทางช่องของเราก็จะไม่ทักหาท่านก่อนนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ก็ให้ท่านทักหาเราหรือว่าโทรหาเราเท่านั้นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ